แก๊งคอลเซ็นเตอร์โทรมารู้ทั้งชื่อนามสกุล เลขบัตรประจำตัวประชาชนต้องทำอย่างไรคลิปนี้มีคำตอบนะครับก็ต้องบอกเพื่อนๆนะฮะหากว่าใครตกเป็นผู้เสียหายนะครับกรณีที่มีกระบวนการคอลเซ็นเตอร์เนี่ยนะ โทรมาแอบอ้างแล้วก็รู้จักชื่อคุณแบบเป๊ะๆอะไรอย่างนี้นะฮะ คุณไม่ต้องกลัวครับอย่างแรกเลยคือว่าคุณตั้งสติครับแม้ว่าเขาจะรู้จักชื่อนามสกุลแล้วก็เลขบัตรประจำตัวคุณก็ช่างนะครับหากว่าคุณสามารถบันทึกคลิปได้ก็บันทึกคลิปไปเลยตอนที่ว่าคุณสื่อสารกับเขา นะครับเขาจะแอบอ้างเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐนู่นนี่นั่นไม่ต้องไปสนใจฮะ กดตัดทิ้งไปเลย นะแล้วถามว่าเขาจะเอา เรื่องของชื่อนามสกุลคุณหรือว่าเลขบัตรเนี่ยไปก่อเหตุร้ายหรือเปล่า นะครับก็คือว่าหลอกขายของนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยนะ หลอกขายของทางออนไลน์นะครับ ก็สันนิษฐานไว้ว่าเขาอาจจะนำไปก็ได้แต่ว่า ต้องเข้าใจแบบนี้ก่อนว่าการที่เขามีพวก เลขบัตรของคุณเนี่ยแล้วก็ชื่อนามสกุล ก็ต้องไปทบทวนว่าคุณเคยเข้าไป กู้เงินผ่านแอปเงินกู้ออนไลน์ผิดกฎหมายไหม นะฮะ ถ้าเกิดว่าเคยเนี่ยโอกาสที่ว่าเขาจะแฮ็กเอาข้อมูลคุณไปได้สูงแล้วเขาอาจจะได้ ภาพบัตรประจำตัวของคุณเนี่ยที่อยู่ในมือถือไปด้วยก็ได้ นะครับก็ควรที่จะมีการแจ้งความผ่านทางออนไลน์เว็บไซต์ www.thaipoliceonline.com นะฮะ ส่วนวิธีการ แก้ไขก็คือว่าไม่ถึงขั้นว่าต้องไปทำบัตรใหม่หรอกครับ นะ คุณไปแจ้งความลงบันทึกประจำวันไว้เผื่อว่าวันหนึ่งเนี่ย ผู้ก่อเหตุคือไปแอบอ้างขายของออนไลน์อย่างนี้ไง นะครับ เอาชื่อคุณเอาเลขบัตรคุณไปแอบอ้างอย่างนี้เนี่ยนะฮะ ถึงขั้นว่าอาจจะต้องเอาภาพบัตรเลยแหละนะครับมันตัดต่อได้ด้วยนะ ก็ ไม่ต้องกลัวครับถ้าเกิดว่าเป็นผู้เสียหายก็แจ้งมาที่รายการสถานีประชาชนแล้วกัน นะครับมาแจ้งเบาะแสแลกเปลี่ยนกัน นะฮะ